เตรียมไม้แขวนเสื้อกับราวตากผ้าให้พร้อม คุณกำลังจะได้เจอกับฆาตกรซักรีด คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาฆ่าคนด้วยไม้แขวนเสื้อเหรอหรือว่าที่หนีบผ้า เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนวันหนึ่งที่เครื่องซักผ้าของคุณเสีย คุณเลยต้องจัดงานศพให้กับเครื่องซักผ้า เดี๋ยวไม่ใช่ คุณจึงต้องออกไปตามหาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญข้างนอกบ้าน แต่สิ่งที่เจอนั้นกลับเป็นความสยอง เอ๊ะ เปิดมาปุ๊บผมเจอทอมแอนเจอรี่ น่าจะให้เราดูการ์ตูนก่อนนะครับ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่แน่ วางระเบิดใส่ซะเลยไอ้เจ้าหนูนี่ เอ้ยเรียบร้อยสไลด์มาจีบสาวหวัดดีจ้ะแม่สาวน้อย ขอนอนตักหน่อยนะจ๊ะ อ้าว เอ้ยใครบังอาจแกล้งพี่ทอม <laughs> โดนกล้วยด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย
I forgot to do the laundry.
อ๋อลืมซักชุดซะได้วันนี้พรุ่งนี้ต้องไปทำงานซะด้วยสิ โอเคซักผ้ากันดีกว่า
I need to hurry up with the laundry.
อุ้ยเครื่องสั่น ฉันต้องรีบซักผ้าแล้วซักอยู่นี่ไง
No way. My washer is broken.
ไม่มีทางเครื่องซักผ้าฉันเสียฉันต้องหาทางแก้ โอเคทางแก้คือเข้านอนเสื้อในตู้เสื้อผ้าก็มีตั้งเยอะแล้วทำไมเราถึงต้องออกไปซักข้างนอกอีก เฮ้ย โอ้พ่อหนุ่มตูดแน่นคนนั้นเขาคือใคร ลงไปทักทายหน่อยละกัน
Where are you off to this late, young lady?
เธอจะออกไปไหนกลางดึกแบบนี้เหรอแม่สาวน้อย
My washing machine at home is broken, so I'm trying to figure something out.
เครื่องซักผ้าของฉันพังนะคะฉันก็เลยหาทางแก้
What about going to a laundromat?
ทำไมเธอไม่ไปที่ร้านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญล่ะ
A laundromat?
ร้านหยอดเหรียญเหรอคะ
If you take the bus and go just 5 stops, there's a new laundromat that opened recently.
ถ้าหากขึ้นรถบัสไปแล้ว ก็ ไปสัก5 ป้ายก็จะเจอเองแหละมีร้านเปิดใหม่ด้วยนะ
I use it often myself, it has good facilities.
ผมเพิ่งจะใช้ที่นั่นมามันดีมากเลยละ คุณลุงเขาหวังดีแน่นะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เราไปรอป้ายนู้นละกันเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยรถบัสมาแล้ว จอดด้วยค่ะ หนูจะไปซักผ้า ดูจากหน้าพี่คนขับแล้วลองฝากฝังชีวิตไว้กับเขาได้ โอ้ ขอบคุณที่มา คุณส่งผมที่ไหนเนี่ยทำไมมันมีหมอกลงแบบนี้ <laughs> ดูไม่น่าไว้ใจสุดๆโอเค เอ้ย นี่มันหมู่บ้านเดียวกับเกมเทเคเทเคเลยนี่นะแต่เปลี่ยนจากมินิมาร์ทเป็นร้านซักรีด พนักงานดูท่าทางไว้ใจได้ โอ้โห ผมว่าแปลกๆ
Bloody axe behind you and the blood on you.
โอ้ยเดี๋ยวไปทักอย่างนั้นเลยเหรอ เลือดที่เปื้อนตัวคุณคืออะไรน่ะและไหนจะมีขวานเปื้อนเลือดข้างหลังอีก
I just tripped while walking.
อ๋อ แค่ลื่นล้มเท่านั้นเองน่ะไม่ต้องคิดมากหรอกขอบใจนะ
No need to worry. Thanks though.
There's no way you'd look like that just from falling.
ลื่นล้มไม่มีทางกลายเป็นสภาพนี้หรอกค่ะคุณลุงแต่ว่าฉันก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกนะแค่ถามเฉย
What really happened here?
ๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
Here for laundry, right?
อย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้านไปซักผ้าไป มีบางอย่างไม่ปกติมากๆเลยที่นี่ ฉันควรจะรีบซักผ้าและกลับบ้านไม่ไม่ไม่เธอไม่ควรซักผ้าและกลับบ้านเลยต่างหาก เป็นผมออกแล้วมาอยู่วิ่ง <laughs> แต่สุดท้ายเกมก็บังคับผมมาซักผ้าอยู่ดี ให้ตายเถอะ แล้วผมซักเครื่องไหนดีเครื่องนี้เลยไหม อันนี้ คุณลุงเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกอุ้ยดูการสั่นนี่ประทับใจมาก เอาล่ะในตอนที่รอผ้าซักฉันว่าฉันไปหาขนมกินดีกว่า เขาบอกให้มาซื้อขนมที่ร้าน 6-Eleven นะครับไอ้นี่มันร้านในเกม TKTK เลย เลือกว่าอยากกินอะไร กินไอติมได้ไหม เอ้ย ใส่มาขนมอุ้ยช็อปแหลกละจังหวะนี้หยิบทุกอย่างที่หยิบได้ ปั๊บปึ๊บปั๊บออกมาซื้อของดึกจังเลยนะคะ
Haven't seen you around here before, have I?
ไม่เคยเห็นคุณแถวนี้มาก่อนเลย
No, I just moved to this area recently.
พอดีว่าฉันเพิ่งย้ายมานะคะ
My washing machine broke, so I'm waiting for my laundry at the laundromat and thought to stop by.
เครื่องซักผ้าฉัน เสีย ฉันก็เลยมา รอซักผ้าอยู่ที่ร้านซักรีดน่ะ
That laundromat.
ร้านซักรีดนั่นน่ะเหรอคะ นี่เธอไม่ได้ดูข่าวอย่างนั้นเหรอแม่สาวน้อยมีผู้หญิงมากมายในเมืองหายตัวไป อย่าเข้าไปใกล้ร้านซักรีดนั่นอีกเด็ดขาดรีบกลับบ้านเป็นผมเชื่อเจพนักงานนะหน้าเขาเครียดขนาดนี้ มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นที่ร้านซักรีดนั่นแน่ๆควรจะแอบไปดูข้างหลังร้านซะหน่อยเดี๋ยว <laughs> ทำไมต้องอยากดูระทึกอย่างแน่นอนนะ เปิดได้ด้วยนะ หยิบขวานก่อนเลยได้ไหมเพื่อความปลอดภัยอุ้ยอุ้ยของผมอุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หยิบไม่ได้ค่ะทักทายคุณลุงดีไหม ลุงคะ กดกิ่งนะ <laughs> ลุงไม่เห็นหนูไม่เป็นไร โอ้ยดูอะไรเนี่ย ประตูใต้ดิน ที่อย่างนี้ลุงเห็นนะให้ตายเถอะ โอ้ นี่ฉันถูกจับมาที่ไหนเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ปวดหัวเหลือเกิน หวังว่าที่นี่จะมีทอมแอนเจอรี่ให้ฉันดูนะ ต้องการเทปก็เมื่อกี้คือเก็บเทปมาแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เอาต้องใส่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคุณ save ได้จำกัดน่ะ โอ้ save เกม ใช้ได้ครั้งเดียวจริงด้วย โอ้นอกจากไม่มีทอมแอนเจอรี่ให้ดูแล้วยังต้องระทึกอีก ไฟฉาย โอ้แล้วเนี่ยอันนี้ออกไม่ได้นะครับแต่ว่ามีทางลับ อันนี้มันเหมือนจับเรามาเพื่อเล่นเกมบางอย่างเลยเพื่อความระทึก เฮ้ มันจงใจให้เรารอดออกมาชัดๆอุ้ย เสียงอะไร เสียงหัวใจเต้นเฉยๆหรือเปล่านะ น่ากลัวอยู่นะครับแถวนี้ โอเคเราน่าจะต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ นี่ต้องเป็นทางออกแน่ฉันต้องหากุญแจ สรุปว่าเราติดอยู่ใต้ร้านซักรีด ทำไมมันมีเสียงตึกตักทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนั้น โอ๊ยมันจะประตูหนีบ ว้าว ภาพเขียนน้ำมัน คืออะไร มีทีวีแดงด้วย เลข0นะครับ ตึกตักตึกตักว่ะ บรรยากาศดูเสียวๆนะครับน่ากลัวอ๋อ ปิดก่อนเลยตู ดูเหมือนว่าจะมีคนตายตรงนี้มานานแล้ว วันที่8สิงหาคมแฟนสาวของฉันโซเฟียแล้วก็ฉันออกมาเดินเล่นกลางดึกแต่ว่ามีชายที่ตัวสูงมากใส่หน้ากากและก็ใส่ชุดสีดำโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาทำร้ายแฟนของฉันฉันพยายามจะหยุดเขาแต่ว่ามันก็ล้มเหลว และดูเหมือนว่าฉันจะหมดสติไปเมื่อฉันลืมตาขึ้นมาฉันก็ถูกขังอยู่ในห้องห้องหนึ่งฉันพยายามจะหาทางหนีออกจากที่บ้าๆนี่แต่ว่าสุดท้ายฉันถูกแทงฉันรู้สึกว่าฉันคงไม่รอดแล้วถ้าหากมีใครบางคนอ่านข้อความนี้ได้โปรดหนีไป รหัสสำหรับเปิดล็อกของกล่องนั้นคือม่วงเหลืองเขียวแดง ถ้าหากเธออ่านข้อความนี้โซเฟียฉันหวังว่าเธอจะรอดนะแต่ หนูไม่ใช่โซเฟียและไม่ใช่โซฟีแบบกระชับด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีต่อ โดนฟาดไปทีหนึ่ง เอ๊ะ โอ้ โอ้พี่เขาปิดประตูให้ด้วยอะดิ โอเคนี่เป็นเกมที่เราต้องหาทางแก้ puzzle ในตอนที่หลบจากฆาตกรไปด้วย เขาไปยังนะ เขา ทำไมมันช็อตอ่ะ เขาอยู่หน้าห้อง <laughs> เขาไม่ให้ผมไป อุ้ยมีเปิดเช็คด้วย โอเค ผมจะแอบย่องออกไปจังหวะนี้ ไม่มีทางที่เขาจะเห็นผมผมแนบเนียนอุ้ย นี่น่าจะเป็นกล่องที่เราต้องหารหัสมาไขนะครับ และ สีเขียวคือ5เอาว่ะ ผมย่องไว้แล้วกันจะได้ไม่มีเสียงนะครับ สีเขียว5โอเค ไปห้องข้างๆสีม่วงเลข7เฮ้ยผมว่าเราไปเดารหัสอีกตัวหนึ่งได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงหน้าด้วย พี่เขาไม่เห็นปะ มันเข้ามาห้องนี้ผมออก วิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวนขึ้นบน เราได้สีม่วงเลข7มาใช่ไหมเพราะงั้นเราต้องเดาตัวตรงนี้สีเหลือง เปิดได้สิ่งที่ได้มาคือที่ตัดสายไฟ อุ้ยโอ้โหตรงหน้าเจอตรงหน้าเลยกลับขึ้นไป save ไหมล่ะเดี๋ยวนี่ทางตันงานเข้างานเข้าโอ้โอ้โอ้หนูขอโทษหนูปล่อยหนูไปเถอะค่ะได้โปรดได้โปรดโอ้ว้าวว้าว โอ้มันยังตามมาอยู่มันยังนึกว่าหยุดแล้วนึกว่าหยุดแล้วซะอีกลงล่างนี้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 โอ้มันไม่หยุดมันไม่หยุดเลยมันเพลงมันระทึกขึ้นเรื่อยๆตูต้องมันมีกี่ชั้นวะนี่ตึกบ้านนี่เฮ้ยอะไรอะไรอันนี้เหรออันนี้เฮ้ยเฮ้ยที่ตัดลวดอยู่ไหน อุ้ยไม่ใช่มันใช่ไหมไม่ใช่มันมาปิดปิดปิด กินยาก่อนกินยากินยา เพิ่มเลือดค่อยยังชั่วโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้โหแล้วผมได้เทปมาแต่ผมไม่รู้จุด save อยู่ไหนบ้าเอ้ย โอ้โหมีคนโดนจับ จังหวะนี้ไม่รู้ตูรีบไปก่อนแล้วโอ้โหห้องต้องมีวาล์วมาเสียบ ตรงนี้ตรงนี้ ฮะ crowbar โอ้ ปึ๊บ อุ้ย พี่เขาเป็นใคร เรามีกุญแจคุกอยู่ด้วยเว้ย อะ อย่าถามผมนะว่าเปิดทำไม <laughs> ฉันตายแน่ถ้าหากไม่เอาอาหารมาล่อเขา โอ้แต่มันมีของอยู่ข้างใน ก็คือเราต้องหาของมาล่อนะครับ แล้วก็เข้าไปเก็บไขควง เกมบ้านนี่โคตรระทึกอ่ะผมไม่ไหวแล้วสติผมไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่ สูดหายใจเข้าลึกๆพ่อหนุ่ม โอ้ ส่วนผสมสำหรับการทำอาหาร เนื้อคน มันต้องเป็นสูตรทำอาหารเลี้ยงพี่เบิ้มคนเมื่อกี้แน่ๆ ส่วนตรงนี้มีช่องลมนะครับ แต่ว่างัดไม่ได้ต้องมีไขควง โอ้ อะ เกมปิดเอง แล้วคือตูต้องเล่นเริ่มใหม่ทั้งหมด โอ้สารระทึกตั้งนานเมื่อกี้ เฮ้ยมันอยู่นั่น โอ้ยห้องทางตัน แย่ แย่ละ มันต้องรอมันผ่านไปอ่ะ โอ้โหมันไม่ผ่านมันปิดประตูด้วยมันเอาสุดๆเฮ้ยผมเปิดประตูไม่ได้ผมกำลังจะตายกินยา โอ้โหระทึกระทึกสุด <laughs> ไม่รู้ตัววิ่งก่อนเฮ้ยห้องนี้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 แกะได้ไหมพ่อหนุ่มโคบา โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้หลาล่าห้องอะไรวะเนี่ย โอ้เป็นห้องที่เราต้องใส่ฟิว เรียบร้อยมีฟิวกี่อันวะ ต้องหาฟิวมา4อันนะครับ เสียงเดินมันซ้อนกันยังไงก็ไม่รู้ผมว่าแปลกๆผมจำได้ว่ามันมีห้อง ไม่มีอะไรครับไม่ไปทางนั้นก็ได้อุ้ย เขาเข้าไปข้างใน ผมจะย่องผ่านไปทางนั้น ผมจำได้ว่ามันมีห้องที่ถูกแผ่นไม้ปิดอยู่บนๆนะครับอยากจะเปิดห้องแถวนั้นซะหน่อย โอ้ โหจุด save ไหนที่สุด ห้องนี้ก็มีแผ่นไม้ ผมคือไอโตะยอดนักแงะ โอ้ น่าสนใจนะครับนี่เป็นห้องที่เราต้องทำอาหารชัดๆเอ๊ะ มีมีดอยู่ด้วย เนื้อดิบ3อันใส่หม้อไปก่อนเลย ตามด้วยบีทรูทใส่ซอสเพิ่มความเผ็ด ใส่ทั้งขวด ฟักทองผักกาดแล้วก็กระเทียมสัก3หัวปั๊บ เรื่องคือเราขาดเนื้อคน ผมว่า เราคงต้องออกไปล่าเหยื่อ แถวนี้พอจะมีเนื้อคนให้ผมกินหน่อยไหมครับ อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร พี่คนนี้ละกัน ขอโทษนะครับพี่ชาย ขอบคุณสำหรับการเสียสละมือ ใส่หม้อ ได้อาหารอันโอชะมาแล้วน่ากินสุดๆคือเรื่องมันเริ่มมาจากการซักผ้าต่อจากนั้นผมกำลังหนีจากฆาตกรแล้วตอนนี้ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย ทำไมทางมันสะดวกแบบแปลกๆแบบว่า ไม่มีใครดักเลย ผมลงมาแบบฉิว อุ้ยโอ้โหลงมาแบบฉิวลงมาแบบฉิวไม่ต้องไปห้องไหนซ่อนได้วะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตุ๊ด อู้โดนฟาดไปทีหนึ่ง สรุปฆาตกรมันดักอยู่ชั้นใต้ดินมันรู้ได้ยังไง ได้เวลาปลดปล่อยพ่อหนุ่มคนนี้ อึ๊บ มาครับพี่เบิ้มได้เวลาอาหารแล้ว จังหวะนี้ เราจะเปิดกรงไปหยิบไขควง เอาลุงคนนั้นโดนเล่นไปแล้วว่ะ ลุงที่มีขวานโดนเล่นไปแล้วนะครับ ไขควงที่เราได้มาน่าจะไขไอ้นี่ได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไขสิพ่อหนุ่ม อ้าว โอ้โหไขอย่างใจเย็นทีละน็อตทีละน็อต สถานการณ์แบบนี้เราควรจะใจเย็นอยู่แล้วนะอัง หวานเย็นสุดๆเย้ มุดเลยตู หวังว่าฆาตกรมันจะไม่มุดตามผมมา อันนี้ห้องไหนเนี่ยห้องที่มีรถเอ๊ะ โอ้มันล็อกจากด้านนอกนะครับ แล้วไง ปลดล็อกได้ มันน่าจะเชื่อมกับสักห้องหนึ่ง ว่าแต่ <laughs> ก็มีแค่นี้เหรอมีไว้เชื่อมน่าจะเป็นทางหนีเฉยๆ เอ๊ะ ส่วนตรงนี้ โอ้ มีเจ๊คนหนึ่งตายอยู่นะครับพร้อมกับ ยา และก็เทป วันที่10 สิงหาคมแฟนของฉันและก็ฉันมาเดินเล่นด้วยกันกลางดึกทุกอย่างปกติดีจนกระทั่งมีคนใส่หน้ากากใส่ชุดดำๆโผล่มาจับตัวฉันแฟนของฉันพยายามช่วยฉันอย่างสุดความสามารถแต่ว่าเขาสู้กับไอ้ฆาตกรนั้นไม่ได้ สิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้ก็คือฉันเห็นเขาถูกทุบจนสลบลงไปและทุกอย่างก็มืดไปหมดเมื่อฉันได้สติกลับมาฉันก็อยู่ในห้องแปลกๆพวกมันฉีดยาอะไรก็ไม่รู้ใส่ฉันฉันรู้สึกว่ามันกำลังส่งผลที่น่าสยดสยองกับฉัน ฉันคงมีเวลาเหลือไม่มากนัก ถึงใครก็ตามที่อ่านโน้ตนี้ มีบางสิ่งบางอย่างที่เธอต้องรู้เอาไว้ ระวังปีศาจที่ซ่อนอยู่ในท่อน้ำใต้ดินถ้าหากเธออ่านข้อความนี้โทมัสฉันรักเธอและฉันหวังว่าเธอจะรอด โอ้ สรุปคือทั้งโทมัสทั้งเจไม่รอดนะครับส่วนเราเป็นใครไม่รู้ที่มาอ่านข้อความรัก ผมรู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัยถือยาไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โอ ไออุโมงค์นี่จะพาผมมุดไปไหนกันแน่นะ เฮ้ ปึ๊บ อ๋อมันเป็นห้องที่มีน้ำ ผมไขไอ้นี่ก่อนเลยได้ไหม ไขแบบหวานเย็นเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวฆาตกรมาใจเย็นๆถ้ามาตอนนี้คือ GG ที่แอบก็ไม่มีไอ้บ้าเอ้ย ทัน อู้ อึบ โอ้มุดนี่ก่อนแล้วกัน โอ้โห เหมือนจะมีทางไปเยอะมากนะครับอันนี้เป็นจุดเซฟปะซึม คือจริงๆเกมก็ยากนะครับแต่ก็ไม่ใจร้ายเกินไปมี โอ้ตรงนี้ไปไม่ได้แสดงว่าเราต้องหมุนวาล์วที่ชั้นใต้ดินเพื่อปิดไอ้ทางนี้อย่างแน่นอน เป็นทางไปต่อ ส่วนตรงนี้ต้องใช้ไขควง โอเคผมว่า เราน่าจะต้องลงไปในนี้ บุ๋ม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 อยู่ใต้น้ำเนี่ยที่ไหนครับเนี่ย โอ้ตรงนี้มีที่ว่ายออกได้ บุ๊บบุ๊บบุ๋มบุ๋มบุ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอ๋อต้องกดกระโดดโอ้ เหมือนเรากำลังอยู่ใน Prison Break แหกคุกใต้ดิน คุณต้องล้อผมเล่นแน่ๆ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าอยากเป็นคนฮิวใจแต่เป็นได้แค่ฮิวมังกะซอ <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ก็คือจริงๆที่นี่มันจับคนมาทำการทดลองเหรอเปลี่ยนเป็นปีศาจหรือไม่ก็เป็นอาหารให้กับปีศาจมีสองอย่าง โอเคฮิวมังกะซอมาอุ้ยติด อุ้ยติดรูเขาเข้ารูไม่ได้โอ้โหโดนต่อย อันนี้เมื่อกี้คือผมย่องแล้วนะผมว่าพี่ฮิวมังกะซอคือตาดีจัด กินยาเลยแล้วกันขนาดนี้โอ้ยาเรามีเยอะใช่ไหม โอ้มีหลายห้องด้วยนะครับ เอ้า ไม่ได้มีตัวเดียวคนฮิวใจมีหลายตัวโอ้โห โอ้ว้าว คือตามเนื้อเรื่องบอกว่าเขาฉีดสารบางอย่างแปลกๆให้กับผู้หญิงด้วยนะครับ หมายความว่านั่นแหละมันน่าจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจก็คือน่าจะจับคนมาทำการทดลองแล้วก็ บางคนที่ตายไปก็น่าจะกลายเป็นอาหารของฮิวมังกาซอ เฮ้ย แต่ผมมาถึงแล้วห้องที่มีวาล์ว ผมเดาว่า เราน่าจะต้องหาวาล์วหลายตัว หวังว่าฮิวมังกาซอจะไม่เห็นผมก็พอ ไปละ แล้วเสียงมันสะเทือนอยู่ใกล้มาก หนีฆาตกรไม่พอต้องหนีปีศาจสัตว์ประหลาดน่ากลัว อันนี้ห้องเดิมเปล่าวะ โอ้ยไม่ใช่ห้องเดิม มีฟิวอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ มีบันไดด้วยว่ะ โอ้กด space bar นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว มีวาล์วอีกอันนึง แล้วก็ คุณอย่าบอกนะผมต้องตัดไฟอีกนะ ผมเพิ่งทิ้งที่ตัดไฟไป แล้วตรงนี้ก็มีฟิวส์คือตอนนี้เรายังเปิดคอมไม่ได้ แสดงว่าเราต้องเอาฟิวส์ไปปั่นไฟเพื่อเปิดคอม และประตูนี่จะพาผมไปโผล่ไหน โอ้ฝันร้ายอีกที่หนึ่งนี่เอง ไม่เจอกันนานเลยแถวนี้ ส่วนตัวผมว่าฆาตกรน่ากลัวกว่าฮิวมังกัสซอนะครับ ฮิวมังกัสซอมัน ไม่เท่าไหร่อ่ะ เรา stealth ได้แต่ฆาตกรนี่ ก็ stealth ได้เหมือนกัน แต่น่ากลัวกว่า ห้องไหนวะที่มีไฟห้องนี้ปะ ห้องนี้ โอเค ใส่เข้าไป ปัง คอมเปิดได้แล้ว สามารถลดแรงดันน้ำได้ หยุด นี่ผมต้องแก้ puzzle ในห้องที่มีฆาตกรอีกเหรอ โอเค ตอนนี้ผมลดแรงดันน้ำเป็นที่เรียบร้อย มาดูว่าเราว่ายไปตรงนี้ได้ไหมนะครับ ข้างบนข้างบน บุ้ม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 ได้แล้ว ตอนแรกมาไม่ได้ อึ๊บอึ๊บ ที่ไหนครับเนี่ย แต่มีวาล์วอีกอันหนึ่ง เย่ เขาอยู่ข้างล่างเหรอวะ อุ้ยนั่นเราอยู่ข้างล่างจริงด้วย โอ้ชีวิต ฉันจะทำยังไงต่อจากนี้ วันเวลาดีๆ <laughs> ไม่คงไม่มีความหมาย ไอห้องไหนที่มันมุดได้บ้างวะผมต้องการห้องที่มุดได้ ไม่ใช่ห้องนี้ โอโน โอโน หวัดดีพี่ชาย แอบแอบ จริงๆ ตามตรงนะ ผมไม่คิดว่าผมจะเล่นไอเกมบ้านนี่ผ่านมาถึงตรงนี้ ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก อะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ้ช่างมันแล้วกัน ไม่น่าจะเป็นรหัส ใส่วาล์วเข้าไป ปึ๊บ อีกอันนึง เฮ้ย ครบแล้ว หลังจากผ่านฮิวมังกะซอกับพี่ฆาตกร ในที่สุดผมก็เข้าห้องนี้ได้ มีอะไร มันคือกล้องวงจรปิดที่จับตาดูเราอยู่เหรอ เอ๊ะ โอ้โอ นี่มันไม่ใช่ฆาตกรแล้วนี่มันองค์กรลับบางอย่างอย่างเห็นได้ชัด โอ้ เขียนเอาไว้กันลืม รหัสคือ 5817 ในที่สุด ผมจะได้ออกไปจากที่นี่สักที มั้ง หวังว่า ไป 5817 เย้ เสียงแห่งอิสรภาพ Master Key ผมได้กุญแจสำหรับออกจากที่นี่แล้ว ผมทักทายเขาหน่อยละกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนฟันไม่ไม่ผมจะหนีแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ผมจะออกไปเลยผมไม่สนผมไม่สนไม่สนอะไรทั้งนั้นเรานำเรานำเราแซง <laughs> ตามผมไม่ทันนะดิผมวิ่งเร็วบอกเลยปึ๊บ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 ลาก่อนถือกุญแจมาแบบตรงๆโคตรหน้าด้านอะ ในที่สุดก็ออกมาที่ร้านซักผ้าได้ น่ากลัวเหลือเกินฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วก่อนที่เขาจะตามฉันมาเร็วเข้ารีบขึ้นรถบัสโอ้จังหวะนี้ยังขึ้นบัสอีกเหรอแล้วรถบัสทางไหนวะเนี่ยลงทิศแล้วทางนั้นทางนั้นทางนั้นไม่เอาละเสื้อลาก่อนบลึม คุณคิดยังไงกับการที่เรารอฆาตกรแต่ต้องรอรถบัส รถบัสไปจอดป้ายนู้นด้วย <laughs> รถบัสไม่รักดี ขอบคุณที่มาส่งหนูที่บ้านนะคะ เขาคงไม่ได้ตามฉันมาไกลขนาดนี้แหละ ฉันว่าฉันน่าจะปลอดภัยแล้ว มีรูปแมวคอยฮิวใจด้วยนะครับ พี่วันนี้ดูแปลกๆกลับบ้านแล้วกันนะ ทำไมเราเข้าบ้านไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ
Place.
ร้านซักผ้า ที่คุณแนะนำฉันมันห่วย
Someone tried to kill me there, but why are you still here?
มากๆเลยล่ะ มีใครบางคนพยายามฆ่าฉันที่นั่นด้วย แต่ว่าทำไมคุณถึงมายืนแสลนหน้าอยู่นี่อีก5817
What?
อะไรนะ
You're quite predictable, huh?
ฉันรู้ทันเธอทุกอย่างแหละ5817ฮะ โอ้โอ้ โอ้ ไอ้5817เนี่ยมันเป็นรหัสเปิดห้องฆาตกรในตอนท้ายนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็เท่ากับเฉลยว่า ไอ้ฆาตกรที่ใส่หน้ากากโครงกระดูกแล้วใส่ชุดคลุมสีดำเนี่ย จริงๆแล้วก็คือพี่คนนี้ เขาเป็นคนหลอกให้เราไปที่ร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาตั้งแต่แรกทั้งหมดน่าจะเป็นแผนการของพี่แกที่ อยากจะจับเราไปทำการทดลองมั้งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจที่ไอ้ข้างล่างนั่นมันคือบ้าอะไรกันแน่ ซึ่งจริงๆพล็อตมันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยหรอกเพราะว่าพี่เขาก็ดูน่าสงสัยตั้งแต่แรกแล้วแต่มันก็แอบดูแสบนิดหน่อยเหมือนกันนะครับเหมือนเขารู้ว่าต่อให้เราหนีรอดออกมาได้เนี่ยเขาก็แค่มาดักรอเราอยู่หน้าบ้าน ซึ่งในตอนท้ายฉากจบของเกมเราก็ไม่รอดอยู่ดี โดยรวมสำหรับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่ากลัวและก็ลุ้นระทึกนะครับผม จริงๆตอนเล่นผมกดดันมาก แต่บางทีคลิปที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลุ้นระทึกขนาดนั้น ผมเป็นคนที่เล่นค่อนข้าง play safe ผมแอบอยู่นานมากรอให้ฆาตกรเดินผ่านไปอะไรแบบนั้นน่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปของผมอาจจะไม่ค่อยเจอฆาตกรเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆตอนเล่นมันน่ากลัวนะ ไอการที่เราต้องแก้ puzzle แล้วก็ หนีฆาตกรไปด้วยพร้อมๆกันอ่ะ ผมเกลียดเกมแบบนี้ที่สุด ไอเกมนี้มันพอๆกับไอเกมตะขาบที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เลยเว้ย เรื่องความสยองคือเกมนี้ผมให้เต็ม ส่วนเรื่องพล็อตของเกม ทำไมมันต้องเป็นฆาตกรซักผ้าวะ โอเค และก่อนจะจบคลิป เราต้องมาดูฉากตายกันบ้างนะครับ <laughs> มาเลยพี่ชาย โอ้ เออ สับให้แรงกว่านี้อีกสิพี่ชาย สับอีก เอาอีก ตีหนูอีกเลย อุ้ยนั่นมันพี่ฮิวมังกัสซอนี่นะ ต่อยหนูสิ ต่อยหนู <laughs> ต่อยหนูเลย โอ้โอ้พี่เขาง้าง โอ้ต่อยเร็วมากนะครับ เอาละครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าออกไปซักผ้ากลางดึก ถ้าไม่อยากเจอแบบนี้ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ หัวจะปวดจากเกมนี้